เจ้าของศรีพันวาเนี่ยนะฮะท่านกรณีที่พนักงานสอบสวนไม่ได้มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์เนี่ยอยากจะขอทราบเกณฑ์การปฏิบัติหน่อยครับว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยพบเจอยังไงเนี่ยดุลพินิจเนี่ยจะใช้ยังไงครับว่าจะไม่ตรวจหรือให้ตรวจฮะ
จริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้รายงานนะครับเข้ามานะครับ แต่ว่า เราเคยสั่งไปแล้วนะครับว่าเป็นกรณีที่มีผู้บาดเจ็บนะครับ มีคู่กรณีหรือมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ย ก็ต้องตรวจแอลกอฮอล์นะครับ ผู้ขับขี่ตอนนี้ว่าถ้าตรวจได้โดยเครื่องตรวจเมา ก็ต้องใช้เครื่องตรวจเมา เพราะว่าไม่ได้มีเสีย ค่าใช้จ่ายไงแต่ว่าถ้าตรวจเลือดทางที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่าย ซึ่ง ในช่วงนี้เราก็ยังเรื่องงบประมาณก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าทางสาธารณสุขเนี่ยเขาเคย ประสานทางกองทุนเลขสวยนะครับ ให้งบประมาณมา แต่ว่าบางครั้งก็จะมีไม่เพียงพอนะครับ เราก็จะเน้นว่า กรณีที่มีคู่กรณีนะครับ หรือมีการบาดเจ็บถึงแอดมิดอะไรหรือเสียชีวิตเนี่ยที่จะมีปัญหาเนี่ยต้องตรวจทุกรายนะครับ แต่เรื่องไฮโซปลาวาฬเดี๋ยวผมขอตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รู้สึกว่าในข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยจะไม่มีคู่กรณีเพียงแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุหลายครั้งด้วยกันนะครับก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพนักงานสอบสวนถึงใช้ดุลพินิจที่จะไม่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ในกรณีนี้ครับท่าน
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับครับ